สวัสดีครับก็ผมแบงค์กามโมเกมแคตเตอร์ผมนำยิมมาแคสเกม The Return to Freddy 2 Winter Wonderland แฟนเกมเฟรดดีนั่นเองครับผมนะอีกหนึ่งแฟนเกมที่น่าจะหรูผมดูตัวอย่างมาเล็กน้อยครับผมนะเห็นภาพแล้วหรูดีน่าจะสนุกสนานนะผมเนะเป็นหนึ่งในแฟนเกมที่ผมยังไม่ได้เล่นเนาะแต่ว่าไอซีรีส์ Return to Freddy เนี่ยมันมีหลายอันมากผมจำไม่ได้ผมเล่นอะไรไปแล้วผมไม่เล่นอะไรไปบ้าง จำได้ว่าเคยเล่น Return Freddy สี่นั่นมัน4แล้วเหรอเออนั่นจะคนละเจ้าทำมั้งก็ค่อนข้างงง,งอยู่แต่ก็โอเคม New ่เกม Big Change a r e c o r i n g การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังมาอือฮึกำลังจะทําแบรนด์ใหม่ก็ยังสงสัยว่าใครมันชอบไปทําจังไอร้านเนี่ Lumines <laughs> Production ู้คัดซีน หรูนะฝ่ายยูฮิมะกลางลาร้านเฟรดดี้อะไรเงี้ยโอ้โหนึกว่าดูหนังเฮ้ยหรูจังเอาแล้วผมเนะี่ยอะไรในลังมันก็คือภาพเพจนั่นเองก่อโดนตีหายเลยเองต้องมีอยู่ในลังแทนน่าสงสารนะเราหุยหน้าตาโหดด้วยเนะี <laughs> ่ยอู้หู Return to ดดี d d y w i n ว e นเดอร์แลนด์ มาดูเดียวจะเป็นยังไงผมเนี่ยอานิเมโทนิกไม่ชอบแสงสว่างเจอหน้าสองไฟชายใส่ไหมถุยในวันอีกห้าวันก่อนถึงคริสต์มาสอ๋วินเตอร์วันเดอร์แลนด์คือใกล้ถึงคริสต์มาสเข้าใจอะไรเนี่ยอ้อหน้ากากสีแดงนี่คือหน้ากากโอเคฉากอะไรนี่สวยเลยนะทำเล่นไป ไล่ข้างบนนี่คือกล้องเหรอกล้องมันหมุนตามมองเราแล้วก็นี่ CTRL U t เ s p o t l ส g h t in your o f f i c e อ๋อเวลาเราหันเราสามารถใช้สปอตไลท์ส่องได้ด้วย C L โอเคโอ้โห้สยองใชเล่นหรูเลยนะผมว่าเป็นแฟนเกมที่อยู่ใช่ไหช่องแอร์ไงเฮ้ คืออะไรข้างบนเอาไปว่าเดี๋ยวผมจะนั่งฟังก่อนแล้วกันเฮ้ยเมื่อกี้เห็นมิวสิกบ็อกซ์ครับผมนะโอเคต้องมาบ่อยๆว่ะถ้างั้น CTL เปิดไฟฉายส่องในกล้องได้โอเคเห็นแล้วอู้อีกสองตัวนี้จากแฟนเกมอื่นมา

So wear only when you need to. And just in case you may think that there's something roaming down the halls, uh, you can operate that spotlight in the ceiling there. Uh-huh. Oh, two more things I need to mention. Keep an eye on the generator. You'd be pretty screwed if it happened to shut off, as the entire building's power would die out. Uh, through the tablet you can fix any errors the generator may have during your shift. Okay, get the a box you'll need to keep wound up at all times in the entrance area. เฮ้ยแล้วจเอ่อว่าเอ่อผมคิดวนาทั้งหมดมนะที่เราเห็นหลอดนั่นคือหลอดของเจเตอร์เติมไงเนี่ยเติมได้ไม่เจเลตอร์แม่งจะหมดแล้วอะ่ะแล้วบางทีมันก็ขึ้นไม่ตัวเห็นบางทีมันก็ไม่ขึ้นมาเนี่ย <laughs> เติมไม่ได้อะทำไงอ่ะ <c oughs> คือกูจะใช้แบตหมดแล้วยังไม่ทำหาห่เลยเผลอจะเติมไม่ได้ผมนะทุกใช้เปลืองไปเลยไม่น่าเปิดเปิดสปอตไลท์มากไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไรเงี้ผมก็เผลอกดไม่ยังก็ลองกดอยู่ห่ไปเลยเจเรเตอร์เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อมันจะโชว์ตอนที่เราอยู่กล้องนี้ไอ้ข้างบนเนี่ยคืออะไรข้างบนเีฟฟ้าคืออะไร เหมือนมันกดได้โอ oh, oh, ้โมันก็นั่นแหละคือมันจะหมดแล้วกูทําไงอ่ะกูเติมยังไงอะครับมันเติมไม่ได้อะครับให้กูทําไงมันจะหมดเออกูรู้มันจะหมดให้กูทําไง <laughs> คือหมดแล้วหมดเลยแลย้วไงเมื่อกี้เขาพูดถึงอยู่แต่ผมลืมฟังว่ามันมีให้ปั่นให้อะไรหรือเปล่าโอ้ตัวนี้เปิดปิดได้เหรออ้อาวเฮยก็ปิดไปดิเว้เ้ยเติมยังไง <mm เออ the f ฟัก แล้วไอ้พวกนั้นมายางพวกนี้ยังไม่มาคือแรกเขาให้เราฝึกเจเตอร์ก่อนแต่แม่งมันปั่นได้ไหมล่ะไม่มีกูปั่นเพิ่มมาแล้วมันก็หมดมันก็หมดดีถ้าแค่เดิม <No. S 1> ปั่นไงย่ามันจะหมดแล้วไงย่ก็น่าจะหมดถ้าให้ผมเดาน่าจะหมดแล้วหมดเลยก็ทำอะไรไม่ได้ มันมีปุ่มปั่นไหมมันก็ไม่มีเอออ๋อนี่ไงรีบูตรีบูตรีบูตเย็ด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 อ๋อกดรีบูตได้เนาะใช่ไหมเออโอเคนั่นแหละแมงสรุปก็คือเติมได้นะออถ้างั้นเน่ยเออถ้างั้นร้อมไม่จำเป็นต้องสังเกตมาคือมันรีบูตด้วยไม่ได้อยู่แล้วต้องร้อมแม่งหมดอย่างเดียวว่างั้นเอ,อ้ แล้วก็ผมชอบที่มุมซ้ายมันจะบอกตลอดว่ากล่องดนตรีอยู่ตรงไหนแล้วเออแม้เราไม่ไปดูกล้องกล่องดนตรีผมนะแต่ว่ามันจะบอกเสมอว่าดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปห้องกล่องดนตรีบออ่อยก็ได้เรามองเห็นว่ามันจะหมดหรือไม่หมดหรือยังอะไรอย่างนี้โอเคผมพอจะเข้าใจไม่เข้าใจอย่างเดียวคือสีฟ้าด้านบนตอนเปิดกล้องแม่งคืออะไรอะไรนีคืออะไรไม่รู้มันคืออะไร มันต้องมีอะไรสักอย่างผู้ไม่รู้เันคืออะไรโอเคอย่าลืมปั่นถ้าเรามาที่กล้องนี้มันก็จะไปอยู่ตรงกลางแทนก็น่าจะยังไม่เลยขยับในคืนแรกถือว่ามาลองระบบเลยเฉยผมว่าแต่ดูแล้วน่าจะไม่ง่ายผมเนี่ยเท่าที่เราสังเกตถือวโาป่วยไม่มีกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวนะนี่มีหุ่นสองตัวใช่ไหมนี่มีหุ่นอีกสามตัวรวมพับเพ็ดด้วยเป็นห้าตัวไอ้หกตัวตกเลขเลยเม่ อ๋อนี่คือกล้องช่องแอร์โอเคก็คือรับมือหุ่นหตัวโอ้ตายโอเคผมนะถือว่ามาสำรวจอะไรน่าจะพร้อมแล้วาการโดนเล่นในคืนต่อไปหุบวิตกใจแฮนพร้อมแล้วาการโดนเล่นในคืนต่อไปจริงชอบตีมี่ไหม คอนติเนียเมนูจะกลับทำไมก็ต่อเดีลยวก็ <c oughs> ครั้งนี้ตอนแรกผมต้องนั่งฟังให้หนักเลยเพราะว่าเขานจะบอกวิธีการรับมือแหละว่า wow, <Wow. S 1> ไปในวันทูแล้วไม่ใช่เหรอเอออาวฮะเอาเ,อาเอามื่อกี้ไม่ถือเป็น g h วันเหรอ มันต้องไนท์สองแล้วดิเอาอ,อะไรของมันวะกู <c oughs> ผ่านไปแล้วไนแรกอะคอนติเนี ไนท์ทูทำไมมันยังไนท์วันอยู่วะหรือว่าอันแรกมันไม่ใช่ไนท์วันเหรอมันต้องเป็นไนท์วันดิอะเอางงเหรอหรือผมลืมมันไม่ใช่ไนท์วันเหรออ่าเดี๋ยวลองดู what the fuck มันก็ไนท์วันไม่ใช่หรอวะจำได้ว่าเนี่ยไนท์วันแล้วก็ห้าเดย์ก่อนคริสต์มาส and you package could mail could deliver for the ido to go you hello hey welcome to your new job here at fred bay i mean freddy's Uh, if you're hearing this congratulations you're our new night guard uh, throughout the week you'll be here to watch over the building uh, make sure no one gets in uh, or out Fastbear Entertainment wants everyone to forget what happened to Fredbear's. Uh, Freddy's is truly meant to be a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. <asive> potential <interpreter attacking Spanish English> for legal issues to come up. I <laughs> ไม่กล้ากดคอนติเนียและกลดเมนเมนูทั้งนั้นมันจะไปคืนที่สองได้ใช่ไหมคามอนโคเรกเดคุมทำไมเล่นคืนที่สองไม่ได้หรือมันมีแค่คืนเดียวมันเป็นตัวเดโมเหรอฮะไม่ตัวเต็มเหรอมันตัวเต็มไม่ใช่เหรอผมไม่สามารถเล่นคืนที่สองได้ทำไมกูทำอะไรผิดแย่ yeah. มันเป็นตัวเดโมโ่แลลวไม่มีตัวเต็มแล้วใช่เหรอเฮ้ยงงอะ่ะเกมกูบักครับผมนี่ฮะฮะวายทำไมตัวโหลดตัวเดโมมาแล้วไม่มันมีแค่ตัวเดียวเลยเป็นตัวเต็มฮะ ว่าเฮ้ย,เ,ย,เ,ยเกมพักผมเล่นผมนคืนต่อไปไม่ได้ต้องไปกูสวยทําไมทําไมมันไม่ให้กูเล่นคืนต่อไปผมไม่เข้าใจว่ะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจออะไรแบบเนี้ยผมนะเกมไม่ยอมให้ผมเล่นคืนที่สองเว้ยเฮ้ย,ยฮประวัติศาสตร์ต้องจารึกกับผมนะเกมนี้ เออคือเจอบัคยังพอว่าเจอบัคที่ไม่สามารถไปถึงคืนที่สองได้ผมโดนลิคลียมโดนโขเลยว่าเลเควิมดะไปไม่ถึงคืนที่สองอยู่ได้แค่คืนที่หนึ่งวนไปวนมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเฮ้ยโหแม่งโคตรเสียดายเลยผมนะเกมนี้น่าสนใจมากแต่ผมไม่อาจไปต่อได้ ใช่ไหมตอนแรกผมเล่นมาผมกดคอนทินิวกลับมาเล่นใหม่กดไปเมนูกลับมาเล่นใหม่กดนิวเกมผมลองไปตั้งแต่แรกแล้วผมกดนิวเกมไปแต่แรกก็ยังคอนทิ n นิวแล้วก็มาเล่นใหม่ผมไม่สามารถไปถึงคืนที่2ได้เยะเออไว้กูโดนโจลูโน,โน่เฉยเลยถ้างั้นก็บอกลาโปรเจกต์นี้ก็ผมนะ โคตรเย่ยเง่งอะไรวะกำลังจนสนุกสนานคือแบบจบจริงๆไม่รู้จะทำยังไงไม่เคยเจออะไรแบบนี้เจอเจอบักเล่นไม่ได้ก็พอเข้าใจแต่นี้ไปต่อไม่ได้กูดโดนเลเควียมโจลุโน,โน่บอกโอมาผิดเรื่องไม่ขาดผมนี่อึ้งครับผมนะ เอาไปว่างั้นจบโปรเจกต์นี้แล้วกันนะผมแล้วน่าเสียดายที่คงไปต่อไม่ได้เพราะว่าเกมนี้นี่เขาลงมาตั้งแต่ตอนไหนสิเ็ดเดือนที่แล้วอะเออส1เ็ดเดือนที่แล้วยังไม่มีแพทมาอัปเดตครับผมนะดังนั้นถ้ามันไฟล์มันพังแล้วมันก็จะพังอย่างนั้นนะผมเนะเออ what the fuck ก็ไปเลยแล้วกันสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้รือกดอะไรใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นการใจผมแล้ผลง่ายให้ผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นแฟนเกมอะไรแบบนี้ก็ like กดไลค์เยอะผมนะอยากให้ผมเล่นแฟนเกมไหนที่มันน่าจะไปต่อได้ไม่โดน <c oughs> ไม่โดนเลคควย,ยแบบนี้ก็บอกผมในก็คอมเมนต์แล้วกันสำหรับนี้ก็แบบคุณปานงอยกูดหนพิว what the fuck